ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NKR ค่ะ ในคลิปนี้เราก็ได้นำหนังเกรียนๆเบาสมองมาให้ทุกคนได้รับชมกัน กับเรื่อง Lucky Lotto สองพันยี่สิบสอง คงไม่มีใครดวงซวยเท่าพระเอกของเราแล้วล่ะค่ะ ที่เขาเนี่ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยดันปลิวไปตกที่ประเทศเพื่อนบ้านซะงั้น แล้วเรื่องราวของหนังเนี่ยจะเกรียนขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมกันเลยจ้า เปิดเรื่องมาที่ชายแดนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้กำลังมีสงครามกัน เป็นสงครามแบบเกรียนๆค่ะ กวนกันไปกวนกันมาทั้งสองประเทศเนี่ยได้ทำการยิงปืนขึ้นฟ้าแข่งกัน เมื่อฝั่งเกาหลีเหนือเห็นฝั่งเกาหลีใต้ยิงปืนขึ้นฟ้าสิบนัด เกาหลีเหนือก็เลยสั่งการลงไปว่าให้ยิงขึ้นฟ้าไปเลยห้าสิบนัด อ้าวทำไมเกาหลีเหนือมันยิงขึ้นฟ้าห้าสิบนัดล่ะ เราสั่งยิงไปเลยร้อยนัด เชื่อว่าฉากนี้คนดูหลายคนเนี่ยถึงกับอุทานออกมาว่าเพื่อ และภาพก็ตัดมาที่ร้านเหล้าในเกาหลีใต้ค่ะ ทุกคนในร้านเนี่ยก็เมาหนัก แล้วก็ไม่สนใจลอตเตอรี่ที่สาวๆมาแจกเลยจนลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนี่ยก็โดนทิ้งและลอยไปติดที่มอเตอร์ไซค์แล้วมันก็ลอยไปติดกับล้อรถจี๊ปที่กำลังเดินทางไปที่ชายแดน และภาพก็ตัดมาที่พระเอกของเราค่ะ เขาก็มีชื่อว่าซอนอู เขากำลังคุยกับเจ้าตูบอยู่ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็คุยกับหมารู้เรื่องซะด้วย เขาบอกกับหมาว่าผู้พันเนี่ยกำลังจะเดินทางมาให้รอทำวันทยาหัตถ์และลอตเตอรี่ที่ติดมากับรถเนี่ยก็ลอยมาหยุดอยู่ตรงหน้าซอนอูซึ่งในขณะนั้นทุกคนก็กำลังทายชื่อนมวัวกันอยู่ ด้านผู้พันก็เข้ามาด่า จากนั้นก็เลยแยกย้ายกัน พอเปิดทีวีก็เจอรายการลอตเตอรี่ ซอนอูก็เลยหยิบลอตเตอรี่มาดู ซึ่งลอตเตอรี่ของเกาหลีใต้อะจะต้องถูกเลขคู่ให้ได้ถึงหกเลขถึงจะได้รางวัลที่หนึ่ง ทีนี้ซอนอูแม่งก็นั่งลุ้น ลุ้นหวยไปลุ้นหวยมา แม่งถูกมาแล้วสามเลข เห็นแบบนี้ก็รีบเก็บลอตเตอรี่เข้ากระเป๋าทันทีเลย กลัวว่าคนอื่นจะมาเห็น แต่พอลุ้นไปถึงเลขคู่ที่ห้า ผู้พันแม่งก็เข้ามาขวาง บอกว่าแกดูอะไรไร้สาระ ซอนอูก็ได้รวบรวมความกล้า แล้วก็บอกว่ามึงหลบไปดิ กูกำลังลุ้นอยู่ ต่อมาก็เรียบร้อยค่ะ พระเอกของเราเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาล้มตึงไปกับพื้นเลย สลบไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ในวันต่อมาซอนอูแม่งก็หัวเราะสลับกับร้องไห้ในโรงอาหาร จนคนอื่นเนี่ยแอบคิดว่ามันเป็นคนบ้า จู่ๆซอนอูก็พูดขึ้นมาว่าทำไมโลกนี้มันช่างสวยงามจังนะ จนเพื่อนเนี่ยหน้าเหวอไปเลย พอเข้าเวรบนหอสังเกตการณ์ ซอนอูก็เอาลอตเตอรี่มาตรวจรางวัล เพื่อ confirm ว่าตัวเองเนี่ยได้รางวัลห้าล้านเจ็ดแสนดอลลาร์ หรือมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท งานนี้ก็ดีใจใหญ่เลย และก็ถึงฉากเปิดตัวของนางเอกที่กำลังบรรยายสภาพอากาศที่เกาหลีเหนืออยู่ ซอนอูแม่งก็กวนตีนนางเอก ใช้ไมค์จากหอบังคับ แล้วก็แซะกวนตีนนางเอกจนนางเอกเนี่ยหัวร้อน ทีนี้ก็ด่ากันไปด่ากันมา ส่วนทหารที่ทำงานอยู่ทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลย จนนางเอกเนี่ยปี๊ดแตกแล้วก็บอกว่าเก็บปากของแกไว้แตกหน้าหนาวเถอะ ระหว่างที่ซอนอูกำลังเข้าเวรกับลูกน้องเขาก็นั่งอ่านหนังสืออย่างเพลิดเพลินแต่แล้วลอตเตอรี่ที่เหน็บอยู่ในหนังสือเนี่ยจู่ๆมันก็ปลิวไปตามกระแสลมแล้วก็ลอยข้ามรั้วไปตามป่าไปหล่นต่อหน้าทหารเกาหลีเหนือคนหนึ่งและเขาคนนี้ก็เก็บใส่กระเป๋าไปทหารเกาหลีเหนือคนนี้เขาก็มีชื่อว่ายองโฮจากนั้นเขาก็กลับเข้าฐานแล้วก็มาดูทีวีภาพขาวดำภาษาเยอรมันยองโฮที่ดูซ้ำหลายรอบจนเขาสามารถพากย์เสียงเยอรมันได้ทุกคำแล้วยองโฮก็บอกกับรุ่นพี่ว่าวันนี้ผมเก็บกระดาษแผ่นนี้ได้มันคืออะไรเหรอครับรุ่นพี่ก็บอกว่ามันคือลอตเตอรี่งวดล่าสุดเลยนี่เรามาตรวจกันดูดีกว่าไม่น่าเชื่อว่าเกาหลีเหนือแม่งมี Google ด้วยนะแล้วก็พบว่าเฮ้ยนี่มันรางวัลที่หนึ่งนี่หว่าทำไงดีวะเนี่ยแล้วภาพก็ตัดมาที่ซอนอูระหว่างที่กำลังเข้าเวรอยู่แม่งก็มุดมาที่รั้วที่เส้นแบ่งชายแดนที่มีกับระเบิดเต็มไปหมดเรียกว่าเสี่ยงตายสุดๆเพื่อลอตเตอรี่ใบนั้นและเขาก็ไปเจอกับทหารเกาหลีเหนือคนหนึ่งที่ใส่ชุดจาก airdrop เปิดหน้ามาก็เป็นยองโฮแล้วก็บอกว่าลองมาตั้งสามวันแน่กว่าจะมีใครผ่านมาคุณถูกลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินให้หน่อยเดี๋ยวแบ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซอนอูก็บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นของเขาเพราะว่าเขาจำตัวเลขมันได้แถมท่องตัวเลขได้ทั้งหมดเลยด้วยและยองโฮก็เลยนัดกับซอนอูว่าเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันตรงนี้ภายในอีกสามวันแล้วค่อยว่ากันในเช้าวันถัดมาซอนอูก็โดนผู้พันเรียกเข้าไปคุยหาว่าซอนอูเนี่ยเป็นคนบ้าการกำเริบเพราะว่าชอบหัวเราะไปร้องไห้ไปแล้วก็ออกไปเดินเล่นที่แดนระเบิดจะโทรเรียกโรงพยาบาลบ้าให้มารับตัวไปแต่ซอนอูก็เถียงไปว่าผมสบายดีแล้วผมเนี่ยก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่คือหลักฐานแต่ตอนนี้ลอตเตอรี่เนี่ยมันปลิวไปตกที่เกาหลีเหนือทหารเกาหลีเหนือแม่งเก็บได้แล้วแล้วมาบอกว่าจะแบ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้วลอตเตอรี่ใบนั้นมันเป็นของผมชัดๆเมื่อผู้พันได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดว่าหวยห้าล้านดอลลาร์อยู่ที่เกาหลีเหนืออย่างนั้นเหรอเพราะแบบนี้สินะไอ้เจ้าซอนอูเนี่ยถึงยอมเสี่ยงตายข้ามรั้วแดนระเบิดไปพอถึงวันนัดซอนอูก็มาบอกว่าเกาหลีใต้มีพรบของหายและลอตเตอรี่อ่ะเป็นของมันส่งลอตเตอรี่มาเดี๋ยวแบ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านยองโฮก็บอกว่าพรบของหายงั้นเหรอไปหลอกแม่มึงเถอะ และการเจรจาก็ล้มเหลวไปพอจะแยกย้ายกันไอ้ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยก็กำลังเจอกับหัวหน้าทหารเข้ามาตรวจพบยองโฮก็รีบบอกว่าหัวหน้าครับผมถูกหวยเกาหลีใต้เกือบหกล้านดอลลาร์ด้านหัวหน้าทหารถึงกับร้องฮะหกร้อยล้านเลยเหรอพอซอนอูกลับมาบอกผู้พันว่าไอ้เกาหลีเหนือเนี่ยจะเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้พันก็บอกว่าบ้าไปแล้วหรือไงนี่มันปล้นกันชัดๆได้คืบจะเอาศอกจากนั้นทั้งสามคนก็ไปที่หอบังคับการแล้วก็เปิดเพลงมาเจอกันเถอะมาเจอกันเถอะเพื่อเป็นสัญญาณการนัดทหารเกาหลีเหนือให้ออกมาเจอกับทหารเกาหลีใต้อีกครั้งด้านเกาหลีเหนือเนี่ยก็ทำการส่งรหัสมอสแบบเกรียนๆมาจากนั้นก็มาถอดรหัสตัวอักษรได้ความว่าเกาหลีเหนือนัดไปเจอกันที่พื้นที่เสบียงลุ่มลบที่เป็นตำแหน่งใกล้กับแหล่งน้ำที่ไม่มีการสู้รบกันจากนั้นทั้งสามก็เดินทางไปด้วยกันพอไปถึงแก๊งทหารเกาหลีก็นั่งรอกันอยู่แล้วเมื่อทุกคนวางอาวุธก็มานั่งคุยกันเกาหลีเหนือบอกว่าแบ่งกัน แปด ดสิบ ยี่สิบ ถ้าไม่ตกลงก็จะเผามันทิ้งตรงนี้แหละทีนี้แก๊งของซอนอูก็มาปรึกษากันว่าถ้ามันเผาจริงๆอ่ะจะทำยังไงกันล่ะส่วนในแก๊งเกาหลีเหนือเนี่ยก็บอกว่าจะเผาจริงๆหรอลูกพี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วนะลูกพี่ร้อนเงินอยู่นะและซอนอูก็วางแผนว่าจะให้เกาหลีเหนือเนี่ยเจ็ดสิบและเอาเองสามสิบเพื่อให้พวกมันเนี่ยคืนลอตเตอรี่มาก่อนแล้วค่อยหักหลังทีหลังสุดท้ายก็โดนจับโปะได้ระหว่างที่กำลังส่งของจะนับหนึ่งถึงสามถ้านับแล้วไม่ปล่อยก็จะฉีกทิ้งสุดท้ายพอนับถึงสามแม่งก็ปล่อยมือกันทั้งคู่เลยดูออกเลยว่าร้อนเงินกันสุดๆจากนั้นไฟก็ดับลงทีนี้ก็ชุลมุนกันต่อยกันไปต่อยกันมาแย่งลอตเตอรี่กันยกใหญ่จนเจ้าหน้าที่ฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยที่เป็นคนหาเสบียงก็เข้ามาแล้วก็มาเปิดไฟและไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยแม่งก็ทำตัวเป็นกลางบอกว่าพวกคุณฟังนะผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นหวยสันติภาพไม่มีใครอวดอ้างความเป็นเจ้าของได้แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันและก็แลกตัวประกันกันหนึ่งอาทิตย์เมื่อได้เงินแล้วส่งเงินแล้วก็แบ่งเงินกันเสร็จก็แลกตัวประกันกันคืนและทั้งสองฝั่งก็ตกลงกันและทีนี้ก็ต้องมาหาว่าใครจะเป็นตัวประกันเพื่อมาอยู่ฝั่งเกาหลีเหนือเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาจนเป่ายิงฉุบและซอนอูเนี่ยก็ถูกโกงจนต้องไปเป็นตัวประกันส่วนฝั่งเกาหลีเหนือก็ส่งยองโฮมายองโฮก็ทำการท่องจำคำศัพท์วัยรุ่นส่วนซอนอูเนี่ยก็ต้องท่องคำขวัญท่านผู้นำต่างคนต่างต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของอีกฝ่ายสำหรับการแลกตัวปลอมตัวไปเป็นทหารใหม่ในค่ายหนึ่งอาทิตย์และแล้วก็ถึงวันที่ส่งมอบลอตเตอรี่และก็ทำการเลี้ยงฉลองเกาหลีเหนือเนี่ยก็เอาเหล้ามาด้วยส่วนเกาหลีใต้ก็เอากับแกล้มมาแลกกันกินทีนี้แม่งสนุกกันใหญ่เลยชวนกันเตะตะกร้อมีรินเหล้าให้กันด้วยงานนี้ก็เมากันเละเทะแค่นี้ก็ยังไม่พอมีเต้นเพลงเกาหลีเหนือด้วยนะหัวหน้าทหารเนี่ยเหมือนจะเข้ามาด่าไม่พอใจที่ลูกน้องตัวเองเนี่ยเต้นเพลงเกาหลีอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแม่งก็ร่วมวงเต้นด้วยกันเลยฉากนี้แม่งอย่างฮาต้องตามไปดูในตัวเต็มแล้วล่ะค่ะจากนั้นก็แลกตัวประกันกันพอแลกตัวประกันมาต้องมีคนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินก็เลยให้รุ่นน้องเนี่ยหักแขนเพื่อที่จะหนีออกจากค่ายไปรักษาตัวแล้วก็อาศัยจังหวะที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยแอบไปขึ้นเงินแล้วก็เก็บลอตเตอรี่ไว้ที่เป้ากระเป๋ากางเกงตัดภาพมาที่ฝั่งซอนอูเกาหลีเหนือแม่งก็ฝึกโคตรโหดเลยแล้วก็ตะโกนเรียกให้เด็กใหม่เนี่ยออกมาด้านนอกเด็กใหม่คนนั้นก็คือซอนอูนั่นแหละสุดท้ายแม่งก็ไม่รอดโดนเอาหินรองท้องแล้วก็โดนค้อนทุบน่าสงสารมากแต่ว่าไอหัวหน้าทหารเนี่ยแม่งมาช่วยพอดีแล้วก็สั่งให้ไปจำการที่ไร่นาตัดภาพมาที่ฝั่งเกาหลีใต้ไอเด็กใหม่ก็โดนบูลลี่ว่าขัดรองเท้าไม่เงาพอยองโฮเห็นว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยโดนบูลลี่ก็เลยใช้ skill น้ำลายขั้นเทพขัดรองเท้าให้อย่างเงางามด้านซอนอูเขาก็มาเจอปัญหาเป็ดไก่ไม่วางไข่วัวไม่มีน้ำนมก็เลยโชว์ skill ความรู้ที่จบเรื่องสัตว์มาแล้วก็บอกว่าเราต้องทำให้สัตว์เนี่ยอารมณ์ดีถ้าสัตว์อารมณ์ดีก็จะมีไข่จะมีน้ำนมให้ซึ่งฉากนี้ซอนอูก็ได้มาเจอกับนางเอกแล้วก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังซึ่งนางเอกอ่ะก็เป็นน้องสาวของยองโฮที่สลับตัวไปอยู่ฝั่งเกาหลีใต้พอตกดึกซอนอูก็ปิดไฟ แล้วก็เปิดเพลงแดนให้เป็ดแม่ไก่แล้วก็เจ้าวัวพอเช้าวันถัดมาไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยก็ออกเป็นโหลเลยแค่นี้ยังไม่พอนะแม่งโตเป็นลูกเจี๊ยบด้วยอารมณ์ดีจัดจนผู้บัญชาการบอกว่านี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆทีนี้เราก็จะได้แก้ปัญหาการขาดแคลนของประชาชนในประเทศได้สักทีจนผู้บัญชาการทหารเนี่ยจะส่งตัวซอนอูให้เข้าไปเรียนในชั้นหัวกะทิในตัวเมืองเพราะว่าเป็นอัจฉริยะของประเทศพวกหัวหน้ากับซอนอูเนี่ยกลัวว่าผู้บัญชาการจะกลับไปรายงานตัวที่เมืองหลวงได้ก็เลยทำการรื้ออะไหล่รถยนต์เพื่อให้ผู้บัญชาการเนี่ยเดินทางไม่ได้แต่รถดันสตาร์ทติดเฉยเลยทั้งๆที่โดนถอดอะไหล่ออกมาหมดแล้วทีนี้ก็โดนหัวหน้าด่าถ้าไม่อยากไปแล้วอยากกลับบ้านเนี่ยแล้วจะไปทำให้เป็ดกับไก่เนี่ยออกไข่ทำไมฮะจากนั้นก็เรียบร้อยซอนอูโดนบูชาจับขึ้นรถกำลังส่งไปเรียนที่ตัวเมืองด้านนางเอกก็มาช่วยเอาไว้แล้วก็บอกว่าจะให้อัดวิดีโอสอนดูแลสัตว์ก่อนแล้วค่อยไปเกือบได้เป็นคนเกาหลีเหนือถาวรแล้วไหมล่ะจากนั้นนางเอกกับซอนอูเนี่ยก็มานั่งจีบกันจีบกันไปบีบนมวัวไปทำตาปิ๊งๆใส่กันแบบหวานซึ้งน่ารักฝุดๆตัดภาพมาที่ยองโฮกำลังเดินป่าสุดท้ายก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อน้องใหม่เนี่ยดันไปเหยียบกับระเบิดในขณะที่กำลังโทรเรียกทหารกู้ระเบิดมาแต่ยองโฮก็บอกว่าไม่ทันหรอกแล้วก็พูดว่านี่มันเป็นระเบิดที่เราวางเอาไว้นี่นาเฮ้ยไม่ใช่ระเบิดของฝั่งเกาหลีเหนือมันมาวางเอาไว้รัศมีทำลายล้าง สามถึงห้า เมตรต้องเอาสลักออกแล้วแม่งก็เอาตีนของมันเนี่ยมาเหยียบแทนแล้วก็ดึงสลักออกพอดึงสลักออกได้มันก็โยนระเบิดออกไปจากนั้นระเบิดก็ตุ้มยองโฮแม่งยังหล่อเลยค่ะฉากนี้ดังใหญ่เลยงานเนี้ยโด่งดังจนทหารยศใหญ่เนี่ยต้องมาจากศูนย์บัญชาการมาที่ชายแดนเพื่อขอเจอทหารที่กล้าเสี่ยงชีวิตทำลายทุ่นระเบิดระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารพอโดนถามว่าบ้านเกิดอยู่ไหนเขาก็ตอบไม่ได้ก็เลยแถไปว่าเยอรมันแล้วพอโดนไล่ต้อนคำถามว่าอยู่ไหนอยู่เขตไหนงานนี้ก็เออแดกไปเลยค่ะสุดท้ายแม่งพูดตามบทละครทีวีที่เคยดูในจอขาวดำที่เป็นภาษาเยอรมันส่วนไอ้ผู้พันเนี่ยแม่งก็แปลมั่วแปลไปแปลมาได้ความว่ามันรักชาติยิ่งชีพรักชาติมากๆจากที่เป็นคนเยอรมันจะมาสละชาติเพื่อชีพจนคนในโรงอาหารเนี่ยน้ำตาแตกกันหมดเลยฝั่งไอ้รุ่นน้องที่โดนหักแขนก็เอาหวยมาขึ้นเงินแล้วมันก็ขึ้นรถไฟฟ้าแต่ดันทำท่าเกาไข่พอลอตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นคงจะระคายเคืองจนโดนถ่ายลงโซเชียลว่าเป็นทหารหื่นคือเสียงก็โด่งดังไปทั่วโซเชียลเลยงานนี้พอจะขึ้นเงินเนี่ยก็โดนยามไล่ซะงั้นหาว่าเขาเป็นไอ้โรคจิตจนต้องวิ่งหนียามสุดท้ายก็ต้องออกไปจากตึกไม่ได้ขึ้นเงินวุ่นวายชิบหายเลยผู้พันเห็นในข่าวโซเชียลเนี่ยก็โทรไปแต่เขาก็ไม่ได้รับเพราะว่าเขาทำโทรศัพท์หายตัดภาพมาที่ผู้บัญชาการทหารเกาหลีเหนือผู้บัญชาการเขาก็เรียกนางเอกมาเพื่อที่จะลวนลามสุดท้ายก็โดนนางเอกเนี่ยตบลงไปนอนกับพื้นน่าสงสารเขานะคะและซอนอูเนี่ยก็ผ่านมาแถวนั้นพอดีแล้วพอผู้บัญชาการตื่นขึ้นเขาก็มาค้นประวัติเพราะว่าเมื่อกี้ได้เห็นหน้าของซอนอูแต่ว่าไม่เจอประวัติอะไรเลยจนรู้ความจริงว่าเป็นตัวปลอมหรือว่าเป็นสายลับแน่นอนเลยเรียกเขามาสอบสวนสุดท้ายก็ความแตกและก็โดนจับโปะได้และนางเอกก็เข้ามาพอดีพอซอนอูเขาจะสารภาพว่าเป็นทหารเกาหลีใต้นางเอกก็ทำฟอร์มกระทืบไอ้ทหารเกาหลีใต้กระทืบแล้วกระทืบอีกแล้วก็เนียนซัดหน้าผู้บัญชาการจนลงไปนอนกับพื้น แล้วหัวหน้าก็เข้ามาบอกว่าให้นางเอกกับซอนอูเนี่ยหนีไปเดี๋ยวเขาจะรับหน้าไว้เองก่อนที่จะหนีไปไอ้หนุ่มที่ซอนอูได้สอนวิชาเลี้ยงสัตว์ให้ก็ให้ผ้าพันคอเป็นที่ระลึกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผ้าพันคอผืนนี้มันพันคอลูกหมูป่าที่หลงทางมาต่อมาผู้บัญชาการมันก็ตื่นขึ้นหัวหน้าก็บอกว่ามันมีสองทางเลือกก็คือทางแรกได้เงินก้อนโตและใช้ชีวิตสุขสบายหรือว่าสองพวกเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะต้องตายและแม่งก็เล่นเกมประกอบปืนแข่งกันใครประกอบเสร็จก่อนจะได้ยิงอีกฝ่ายด้วยกระสุนที่มีอยู่หนึ่งนัดจากนั้นก็เริ่มการแข่งขันแล้วก็เริ่มแบบโลกๆอ่ะนึกว่าจะแบบเท่ๆทำอะไรตกบ้างลนบ้างแม่งหนังอย่างเกรียนเลยพอหัวหน้าจะชนะไอ้ผู้บัญชาการแม่งก็โกงปัดกระสุนลงพื้นแล้วก็ต่อยเขาที่หน้าจากนั้นภาพก็ตัดไปและนางเอกก็หนีมาที่จุดนัดพบพอยงโฮเห็นนางเอกจับแขนกับซอนอูก็หัวร้อนขึ้นมาทันทีกูบอกให้ไปทำภารกิจตามข้อตกลงแต่มึงมาจีบน้องสาวของกูเนี่ยนะมันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะครับพี่เหรอใครบอกว่ากูเป็นพี่มึงเรียกพี่ไม่ได้งั้นเรียกพี่เขยเลยได้ไหมครับกวนตีนชิบหายคนกำลังหัวร้อนอยู่นะเว้ยสุดท้ายนางเอกเนี่ยก็แหกปากโวยวายแล้วก็หยุดสงครามนี้ไว้ได้และรุ่นน้องเนี่ยก็ไปขึ้นเงินขนเงินก้อนโตมาแล้วก็บอกว่าโดนนายหน้าชวนแล้วก็ขึ้นรถไปแลกเงินกับอาซอจนได้เงินมาเป็นดอลลาร์ตอนแรกก็โดนอาซอหาว่าเป็นโรคจิตเพราะว่าเก็บหวยลอตเตอรี่ไว้ที่เป้า ระหว่างที่กำลังแบ่งเงินกันไอ้ผู้บัญชาการก็มาและก็เอาหัวหน้าที่โดนกระทืบเนี่ยมาเป็นตัวประกันพอจะแบ่งเงินให้แม่งก็ไม่เอาแม่งจะเอาเงินคนเดียวทั้งหมดเลยแต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อแม่หมูป่ายักษ์มามันตามลูกมาจากกลิ่นผ้าพันคอแล้วก็พุ่งใส่ไอ้ผู้บัญชาการจนกระเป๋าเงินเนี่ยเข้าไปเกี่ยวกับเขี้ยวของหมูป่าแล้วแม่งก็วิ่งออกไปไอ้ผู้บัญชาการเนี่ยก็วิ่งตามออกไปก็เจอกับสนามที่วางระเบิดเอาไว้เต็มไปหมดและไอ้ผู้บัญชาการเนี่ยก็โดนระเบิดตุ้มปลิวหายไปเลยและเงินก็หายเข้าไปในป่ากับหมูป่าเรียบร้อยแล้วโอ้โหเศร้าหนักเลยงานนี้แต่สุดท้ายก็เซอร์ไพรส์จากไอ้รุ่นน้องแม่งซ่อนเงินเอาไว้ในกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยใส่เงินไม่หมดทั้งในเป้ากางเกงซอกแขนซอกขากระเป๋าซึ่งเงินทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็ประมาณ สี่แสนดอลหรือประมาณสิบสามล้านกว่าบาทจนหัวหน้าบอกว่าทำดีมากฉันจะให้นายลาพักร้อนยาวๆเลยแล้วทุกคนเนี่ยก็แบ่งเงินแบบเท่าๆกันได้คนละประมาณสองล้านกว่าบาทเพื่อไปทำตามความฝันของแต่ละคนและก็กอดลากันแบบพี่น้องจากนั้นซอนอูก็ลานางเอกแบบเศร้าๆน่าสงสารอยู่นะเพราะว่าชอบกันแต่ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้จากนั้นทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตกันอย่างปกติและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะแนะนำว่าดูสปอยจบแล้วให้ไปหาตัวเต็มดูนะคะหนังนี่โคตรเกรียนเลยถ้าชื่นชอบการสปอยเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ